Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าว Vessuvaṇṇo maraṇaṃ sukhaṃ ahaṃ sugato namo buddhāya. ท้าว Vessuvaṇṇo cātumahārājikā yakkhapantā bhaddabhūrito vessabhussa buddhaṃ arahaṃ buddho ท้าว Vessuvaṇṇo namo buddhāya.
สวัสดีครับ อยู่ผมตูมตามกับ Channel รีวิวพระนะครับ วันนี้ผมมีพระสวยๆ วัตถุประสงค์ดีๆ มาเปิดแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับ กับเหรียญจำปีรุ่นแรกนะครับ รุ่นมหาเฮง 65 นะครับ หลวงปู่บุดดา ปัญญาธโร วัดป่าใต้พัฒนาราม อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้วครับ ท่านพระมหาเถระผู้เฒ่าครับ อายุ 112 ปีนะ พระมหาเถระของจังหวัดสระแก้วนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะฮะ จัดสร้างน้อยมากๆ ครับ เพียงแค่ 4,900 เหรียญหรือ 45 ลังนะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะฮะ ก็นำรายได้นะฮะ ปัจจัยทั้งหมดนะครับ ไปร่วมก่อสร้างนะครับ ศาลาการเปรียญนะ วัดป่าใต้พัฒนารามนะ พระปลุกเสกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มีพระเกจินะครับ ห้ารูปนั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะ อย่างเข้มขลังนะครับ เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ เมื่อวันที่ 10 เมษายนนะครับ ที่ผ่านมานะครับ วันพรุ่งนี้นะฮะ พระรุ่นนี้นะจะมาถึงผมนะครับ พร้อมจะส่งนะครับ พรุ่งนี้วันอังคารนะครับ พร้อมส่งนะครับ ใครที่อยากจะได้นะครับ เหรียญจำปีคือพิมพ์ยอดนิยมครับ ณ ปัจจุบันนี้คือพิมพ์นิยมครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับนะ เรามาดูรายละเอียดสักนิดหนึ่งนะฮะ ด้านหน้าเหรียญนะครับ จะเป็นหลวงปู่บุดดานะครับ พิมพ์เต็มองค์นั่งขัดสมาธินะฮะ ลักษณะพิมพ์จะเหมือนหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ เป็นการแกะพิมพ์คล้ายๆ หลวงปู่หมุนนะครับ นั่งลักษณะเดียวกันนะ ด้านบนจะมีคำว่าเจริญพรนะฮะ ก็มีอักขระยันต์ล้อมรอบนะ ด้านล่างก็มีคำว่าหลวงปู่บุดดาปัญญาธโรนะ ด้านล่างมีโค้ดนะ ภาษาจีนนะฮะ อ่านว่าเฮงนะครับนะ เดี๋ยวขออนุญาตซูมดูสีหน้าแววตาหลวงปู่บุดดาสักนิดหนึ่งครับนะฮะ เนี่ยสวยๆ เลยเห็นไหมครับนี่นะฮะ นี่ครับสวยมากๆ ครับนะ พิมพ์คมชัดนะครับ ด้านหลังนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ พิมพ์ประทับยืนเต็มองค์นะ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะ ท้าวเวสสุวรรณก็เป็นท้าวจตุโลกบาล 1 ใน 4 ของท้าวจตุโลกบาล ผู้ปกครองสวรรค์ชั้นแรกนะ คือชั้นจาตุมหาราชิกานะ ท่านท้าวเวสสุวรรณนะเป็นเจ้าแห่งทรัพย์นะ เจ้าแห่งภูตผีปีศาจนะครับ ในสมัยก่อนนะ คนโบราณนะครับ มักจะนำผ้ายันต์เนี่ยนะของท้าวเวสสุวรรณนะครับ มาห้อยที่หัวเปลเด็ก เพราะว่า เด็กทารกแรกเกิดเนี่ยจะค่อนข้างนะมีสัมผัสพิเศษนะค่อนข้างจิตอ่อนนะอาจจะมี พูดผีปีศาจหรือว่าสิ่งไม่ดีสิ่งลี้ลับต่างๆนะมารบกวนนะคนสมัยก่อนจึงนิยมนำผ้ายันของท้าวเวสสุวรรณนะครับมาห้อยเดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ดูของสีหน้าองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณนะนี่สวยคมชัดหน้าดุๆอย่างนี้เลยนะครับประทับยืนเต็มองค์นะครับด้านซ้ายนะของเหรียญก็จะมีคำว่าวัดป่าใต้พัฒนารามนะครับก็ถัดมาก็มีคำว่าจังหวัดสระแก้วปีพุทธศักราช 2565 สร้างน้อยครับนะเพียง 4,900 เหรียญใครไม่เก็บพลาดอย่างแรงนะครับผมจะเปิดแบ่งปันนะครับที่ลุ้นละ300 บาทนะครับนะ ใครรับ1ลุ้นมีค่าส่ง50 บาทนะครับใครรับ2ลุ้นมีค่าส่ง50 บาทแต่ถ้าใครรับ3ลุ้นขึ้นไปนะครับ3ลุ้น900 บาทโอนส่งฟรีนะครับ3ลุ้น900 บาทโอนส่งฟรีใครจะเก็บเงินปลายทางก็มีค่าจัดส่ง70 บาทนะครับวันพรุ่งนี้นะครับวันอังคารพระมาถึงพร้อมปลุกเสกนะฮะใครอยากจะ ติดต่อเช่าบูชาก็ติดต่อได้เลยนะฮะผมจะแจ้งรายละเอียดในการติดต่อเช่าบูชาไว้ที่หน้าจอนะครับเขาการันตีนะครับเนื้อเงินในลัง2เหรียญครับนะก็จะมีเนื้อเงินหน้ากากทองคำแท้1เหรียญแล้วก็เนื้อเงินลงยาอีก1เหรียญนะครับเดี๋ยวเราไปดูใบรายการกันสักนิดหนึ่งครับ นี่คือใบรายการนะครับรายการที่1นะฮะ 1.1 ก็คือเนื้อทองคำนะครับรายการที่ 1.2 นะฮะคือเนื้อเงินหน้ากากทองคำเนี่ยอันนี้คือการันตีนะครับ1เหรียญใน1ลังนะครับจัดสร้าง49เหรียญนะครับแล้วก็รายการที่ 1.3 นะครับก็คือเนื้อเงินลงยานะครับการันตีในลัง1เหรียญนะฮะสร้างเพียง49เหรียญนะครับ รายการที่ 1.4 นะฮะก็เป็นเนื้อนวะนะครับการันตีในลัง2เหรียญนะครับรายการที่ 1.5 เนื้อแบ็กโรเดียม 4K นะครับรายการที่ 1.6 นะครับ เนื้อแบ็ก 3K นะครับรายการที่ 1.7 นะฮะเนื้อ3กษัตริย์นะครับรายการที่ 1.8 นะครับเนื้อ2กษัตริย์นะครับรายการที่ 1.9 นะครับเนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองฝาบาทลงยาจีวรครับรายการที่ 1.10 นะครับเนื้ออัลปาก้าซาตินนะฮะ รายการที่ 1.11 เนื้อทองฝาบาทลงยานะฮะรายการที่ 1.12 เนื้อทองแดง พื้นลงยาแดงองค์หน้ากากเงินลงยาจีวรครับรายการที่ 1.13 นะฮะเนื้อทองแดงองค์หน้ากากทองฝาบาทลงยาจีวรครับรายการที่ 14 นะฮะเนื้อทองแดงรมซาตินนะฮะ และรายการสุดท้ายครับรายการที่ 1.15 เนื้อทองแดงผิวรุ้งครับนะท่านจะเห็นว่าไม่มีเนื้อปีกเครื่องบินนะใครที่ไม่ชอบเนื้อปีกเครื่องบินเหรียญเบาๆที่ไม่ชอบนะท่านสบายใจได้เลยท่านหยิบยังไงก็ไม่เจอเนื้อปีกเครื่องบินนะครับเปิดแบ่งปันที่ลุ้นละ300 บาทเนาะลูกค้านะครับพระสร้างน้อยนะ 4,900 เหรียญนะครับนะสมทบทุนร่วมสร้างศาลาการเปรียญวันพรุ่งนี้พระมาถึงนะครับรับ1ลุ้นมีค่าส่ง50 บาทเนาะลุ้นละ300นะครับรับ1ลุ้นมีค่าส่ง50 บาทรับ2ลุ้นก็มีค่าส่ง50 บาทนะครับรับ3ลุ้น900 บาทโอนส่งฟรีนะฮะใครจะเก็บเงินปลายทางก็มีค่าจะส่ง70 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมเหรียญสวยๆทั้งหมดกันครับ
มีพระสงฆ์รูปหนึ่งท่านชื่อบุตรดา อายุท่านอยู่มาเกิน110 ปี ทำให้วัดป่าใต้แห่งเมืองสระแก้ววันนี้บรรจุอยู่ในแผนที่ หัวใจแห่งพุทธชน เป็นพระผู้ที่เปี่ยมไปด้วยเมตตา ตามรอยศาสดาไม่เคยสับสน ครองผ้าไตรไม้บิน หกแผ่นดินผ่านพ้น คนแห่พากันดันโดน มาวัดด้วยความตั้งใจ ขอพรเจิมหน้าผากให้คำให้ชู บารมีหลวงปู่ให้ลูกอาศัย ขอของดีรุ่นเด่นที่เขา ลือกัน เหรียญพระแก้วแจกทาน